Angel on the track.
นี่หยุดเดี๋ยวมาฟังผมก่อนไอสิ่งที่คุณนั้นทำลงไปคือภัยร้ายที่กำลังจะก่อภัยอันตรายสองชาติแก้บนกี่ครั้งก็ยังไม่พอจะแก้กี่สิบวัดภัยร้ายก็ยังไม่มีทางออก เชื่อผมเถอะครับ พฤติกรรมแบบนี้ดูแล้วไม่น่ารักไม่คึกคักตอนแรกก็ดูสนุกแต่ทำไปแล้วไม่มีคนรักโปรดช่วยฟังผมอีกนิดไม่นานแน่นอนครับ สิ่งที่นายทำเขาเรียกไม่เปิดใจฟังให้ดีๆนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปอย่างเช่นการเหยียดคนอื่นเรื่องเพศสภาพทั่วไปโลกเขาเปิดกว้างแล้วเลยแต่ให้นายมาเปิดใจ สิ่งแบบนี้มันพฤติกรรมไม่เหมาะสมหากน้องๆดูอยู่ก็อย่าไปทำตามเพื่อนผมดูแล้วให้คิดตามเลยอย่าไปใช้สะสมพฤติกรรมแบบนี้ไม่เอาเยี่ยงอย่างนะครับผมช่วยเปิดใจฟังสักหน่อยอย่าปล่อยให้คอยเข้าใจผิดผิดปล่อยไว้อาจจะสาย ก่อนเปิดจอจนตาลายโอ้ปรารถนาเปิดใจมาฟังแล้วทำตามได้เลย ข่าวพวกนี้เป็นเรื่องอันตรายอย่าเผลอไปกดแชร์นะเดี๋ยวหัวใจจะวายควรไต่ตองสักนิดมันเป็นเรื่องที่ง่ายได้ดูคลิปนี้จบและทำได้ตามสไตล์ขั้นตอนแรกตองข่าวให้สติดคิดก่อนสักนิดและชีวิตจะสดใส
ต้องเป็นลิงก์นั้นแน่เลยที่เรานั้นเคยกดไป
ลิงก์นี้นั่นแหละที่ทำให้นายเสียเงินไง ขั้นตอนที่ 2 เขาเรียกกันเปิดกว้างเปิดรับความคิดความแตกต่างที่สรรสร้างโลกมันเปลี่ยนแปลงไว้และอยากให้เราคนเห็นต่างคนเปิดใจสักนิดเพื่อชีวิตที่แตกต่าง ขั้นตอนที่ 3 อันนี้จำขึ้นใจสื่อต่างๆ เหล่านี้มีไม่ดีก็มากมายใช้สื่อให้เป็น และไม่ทำผิดกฎหมายใช้แต่สิ่งดีๆ และโลกนี้จะมีความหมาย ช่วยเปิดใจฟังสักหน่อย อย่าปล่อยให้คอยเข้าใจผิดๆปล่อยไว้อาจจะสาย ก่อนเปิดจอจนตาลาย โอ้ปรารถนาเปิดใจมาฟังแล้วทำตามได้เลย แค่ช่วยเปิดใจกันสักหน่อย อย่าปล่อยให้คอยเข้าใจผิดๆปล่อยไว้อาจจะสาย ก่อนเปิดจอจนตาลาย โอ้ปรารถนาเปิดใจให้กว้างหน่อยค่อยเปิดจอ